รู้หรือไม่ว่าเวลาเราเห็นประกาศรับสมัครงานเนี่ยนะคะของบรรดาบริษัท HR หรือว่าบริษัทเอเจนซี่ที่กำลังหาคนงานให้กับบรรดาองค์กรต่างๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่านั่นเป็นใบสมัครที่เขาต้องการรับคนจริงๆแต่ว่ากลับมีรายงานล่าสุดนะคะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งเหล่านั้นอาจไม่มีอยู่จริงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการรับสมัครงานปลอมเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้กับบริษัทด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาจากทาง Resume Builder นะคะเขาเปิดเผยข้อมูลค่ะที่ต้องบอกว่าอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยรื่นหูสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาไปสำรวจผู้หางานก็คือบรรดาบริษัทนายจ้างเนี่ยแหละค่ะแล้วก็พบว่า 40% หรือว่า 4% หรือ 4 ใน 10 นะคะของบริษัทที่เขาไปสอบถามเนี่ยยอมรับค่ะว่าเคยประกาศรับสมัครงานปลอมก็คือเป็นงานที่ไม่ได้ต้องการคนนะคะแต่ประกาศรับสมัครไปหรือไม่ก็ต้องการแค่โปรไฟล์ของคนเข้ามาไว้ก่อนเผื่อมีความจำเป็นก็เดี๋ยวค่อยเลือกมาทำงานในอนาคตเป็นต้นนะคะแล้วก็ 30% หรือว่า 3 ใน 10 ของบริษัทเนี่ยนะคะยังลงประกาศรับสมัครงานที่ไม่มีอยู่จริงคือไม่มีตำแหน่งงานนี้ด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าลงประกาศไปก่อนนั่นเองค่ะงานปลอมในที่นี้หมายถึงตำแหน่งงานที่บริษัทไม่ได้ต้องการแล้วก็ประกาศไว้เพื่ออยากจะได้เรซูเม่ของผู้สมัครนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของสตาซีฮัลเลอร์ซึ่งเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาด้านอาชีพของ Resume Builder บอกว่ากลยุทธ์นี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะบริษัทจัดหางานชั่วคราวมักจะลงประกาศรับสมัครงานเสมอค่ะจะได้สร้างฐานข้อมูลผู้สมัครที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเผื่อไว้กรณีที่ลูกค้าหรือว่าองค์กรเนี่ยต้องการบุคลากรในตำแหน่งนั้นๆนะคะอย่างในปัจจุบันนี้ฮัลเลอร์ก็บอกว่าบริษัททั่วไปก็เริ่มใช้วิธีนี้มากขึ้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งงานระดับเริ่มต้นกับระดับกลางผลสำรวจนี้นะคะมาจากผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลที่เชื่อว่าการลงประกาศรับสมัครงานหลอกๆแบบนี้อาจจะส่งผลดีกับธุรกิจหลายอย่างด้วยนะคะบางก็บอกว่าอาจจะสร้างภาพลักษณ์ว่าบริษัทกำลังเติบโตก็เลยต้องการคนนะคะบางก็บอกว่าเป็นการเพิ่มขวัญและก็กำลังใจให้กับพนักงานในบริษัทที่ทำงานหนักอยู่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาระของเขากำลังจะถูกผ่อนไปแล้วนะเพราะว่ากำลังหาคนมาช่วยงานเพิ่มแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีคนเข้ามาช่วยงานเขาจริงๆนะคะหรือไม่ค่ะก็อาจจะไปกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยทำงานหนักขึ้นเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนมาแทนที่เขาแล้วมาทำงานแข่งกับเขาแล้วเป็นต้นหรือบางส่วนก็บอกว่าทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากจะรวบรวมเรซูเม่ของผู้สมัครที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเพื่ออนาคตจะได้พิจารณาได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นนั่นเองบริษัทเองถ้าฟังดูเผินๆอาจจะมีเหตุผลในการลงประกาศรับสมัครงานแบบหลอกๆนะคะแต่ว่าฮัลเลอร์บอกว่าการกระทำแบบนี้ทำลายความเชื่อมั่นในตลาดแรงงานสิ้นเชิงค่ะแล้วก็ทำให้ผู้ที่หางานรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้แล้วก็หดหู่ด้วยนะคะเพราะว่าใครที่หางานเนี่ยเขาเห็นการสมัครงานออนไลน์แล้วก็เห็นตำแหน่งที่ประกาศรับสมัครหลายคนก็สมัครเพราะหวังว่าตัวเองจะได้ทำงานนั้นแต่สุดท้ายพอตอนหลังเนี่ยนะคะถ้าเป็นการสมัครงานหลอกจริงๆก็ทำให้เขาเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งความรู้สึกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะการส่งเรซูเม่เนี่ยนะคะเวลาใครอยากจะสมัครงานออนไลน์นี่คือสิ่งที่ฮัลเลอร์แนะนำเขาบอกว่าเวลาส่งเรซูเม่ไปสมัครงานที่ไหน การสมัครงานออนไลน์อยากให้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าการรับสมัครงานออนไลน์ทุกอย่างจะเป็นการรับสมัครแบบหลอกหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่าอยากให้เป็นทางเลือกท้ายๆมากกว่าสิ่งที่ควรทำนะคะก็คืออาจจะใช้การสมัครงานออนไลน์เนี่ยเป็นจุดตั้งต้นในการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทตำแหน่งงานที่สนใจแล้วก็ติดต่อกับผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลโดยตรงค่ะก็คือไม่ได้ผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองนะคะแล้วก็ข้อดีเล็กๆน้อยๆจากการที่บริษัทเนี่ยประกาศรับสมัครงานหลอกๆก็คือ 84% ของบริษัทที่เคยลงประกาศรับสมัครงานหลอกสุดท้ายเขาติดต่อกลับไปนะให้กับคนที่ผู้สมัครที่ส่งเรซูเม่เนี่ยได้มาพูดคุยกัน 85% บอกว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ด้วยนะคะแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งงานว่างก็ตามถามว่าแล้วมันดียังไงดีก็คือจะได้ทำให้เราในฐานะที่เป็นลูกจ้างเนี่ยนะคะได้เตรียมความพร้อมไว้หรือไม่ก็ได้ฝึกสัมภาษณ์กับบริษัทจริงๆหรือว่า ผู้ที่กำลังจะเลือกคนเข้าทำงานนะคะและพวกเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมานะแต่อาจจะไม่ใช่วันนี้เท่านั้นเองนะคะเธอย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้สถานการณ์แบบนี้อาจจะมองได้2มุมนะคะมุมในนายจ้างก็บอกว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาในมิติไหนบ้างแต่มุมลูกจ้างเองนะคะหรือคนที่กำลังหางานเองก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่มุมที่แฟร์กับเขาหรือว่ามีความยุติธรรมกับเขามากนักสิ่งสำคัญนะคะเฮลเลอร์ย้ำว่าผู้สมัครงานควรพิจารณานะคะว่าถ้าบริษัทไหนใช้วิธีนี้ในการรับสมัครคนหรือว่าเรียกคนให้เข้ามาเพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์ให้กับบริษัทตัวเองหรือไม่ก็ต้องการเรซูเม่มากองเอาไว้ก่อนทั้งที่ยังไม่มีตำแหน่งงานจริงเนี่ยแบบนี้สุดท้ายก็อาจจะไม่ใช่บริษัทที่ควรทำงานด้วยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่ต้นกระบวนการในการคัดเลือกคนน่าจะสำคัญมากกว่านั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ